ນີ້ຂອງອອນຄື ອັນນີ້ຄືຂອງເພິ່ນໃຫ້ເນາະ. ວ້າວ ທີແລກອອນຄິດວ່າ ໂອ້ຍ ໃຫຍ່ ຄືມັນມັດໃຫຍ່ເນາະວ່າ ເອົາຍ່າງມາ ອ່ະ ດຽວປ້າໃຫ້ໜູມັດໜຶ່ງວ່າ ອ້າວ ແລ້ວ ເອົາຢູ່ນີ້ຄົນລະຫໍ່ນະ ແຈ່ວປາດົງປາແດກ
ເອົາແບບກ່ອນ ດຽວບໍ່ມີກ່ອນ.
ມີຫຍັງກິນ? ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ດຽວມື້ນີ້ຕື່ນຕັ້ງແຕ່ຕີ 5 ວັນພະ ຊິພາກັນໄປໃສ່ບາດ. ຫູ ດູດິ ຕາປຸບຕາໂປອີກແລ້ວ.
ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໄປເບິ່ງວ່າເຮົາໃສ່ບາດຢູ່ໃສແດ່ແຖວນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເนาะ. ເຮົາກະຊິອອກໄປຄັ້ງແລກເລີຍ ກໍສະຫັດກໍວ່າໄປໄດ້ເນາະ. ແຕ່ກີ້ກໍເຄີຍໄປໃສ່ແຕ່ກັບເຈ້ຢູ່ວັດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທີນີ້ເຮົາຊິໄປກັນສອງຄົນລອງເບິ່ງເນາະ. ອາມ່າກໍນອນຂໍລໍຖ້າຢູ່ນີ້ເດີແມ່.
ຂໍລໍ ຂໍໂລຊະ.
ເອີ ຂໍລໍ ໄປເຈີກັນຢູ່ພຸ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເໝີດເລີຍ. ໂອ້ ນີ້ຫົນທາງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ເຊົ້າຢູ່. ຖ້າກູແດ່ຫາມຶງ. <laughs> ນີ້ຫົນທາງຕອນເຊົ້າໆເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ລົດກະທັນໄດ້ຫຼາຍປານໃດ ກະບໍ່ເຊົ້າແຫຼະ 6 ໂມງແຫຼະ. ລົດເມລົດຫຍັງກະອາດຊິແລ່ນແຕ່ຕີ 3 ພຸ້ນແຫຼະ. ອໍ ເພິ່ນຢູ່ຢູ່ພີ້ເດ້. ໄມ້ນີ້ກະມີຜູ້ເຖົ້າຜູ້ແກ່ເພິ່ນຖ້າໃສ່ບາດເນາະທຸກຄົນ. ເອີ ເອົາໄປໃສ່ຂ້າງໃນກໍໄດ້. ໄປຊື້ນົມກ່ອນບໍ່ ຄືວ່າໄດ້. ເພິ່ນຈະຖ້າໃສ່ບາດເນາະ ກໍຫຼາຍຄົນ. ແທນທີ່ເອົາມາສອງຂວດແລ້ວເດີ. ເທີ ດຽວฉันເອົາເອງກໍໄດ້ເຮີ້ຍ. ພີ່ ພີ່ ຫານົມ ເອົາກາແຟໄປໃສ່. ຄືວ່າຊິໃສ່ນົມວະ? ໂອ້ຍ ໄປຊື້ຖອຍໄປ. ໃສ່ນົມຄົນລະອັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ເດ້ກໍຈະ
<laughs>
ໃຈ ມຶງຫຼິ້ນສອງອັນເລີຍຕິ ລວມກັນເລີຍ. ຖົງກໍບໍ່ມີ
ไม่มีจ้ะ.
ຫື?
เราพักตรงนี้ป่ะคะ
ค่ะ
นั่งเลย
เออ เอาคนละอัน เลือกเอา
กะหรี่ปั๊บหมี่กรอบไหมคะ
เท่าไหร่คะ
6 กำละ 20 ค่ะ เอาขนมไปใส่บาตรด้วยไหมคะ
ได้แล้วค่ะ
เอาอะไรดีคะเจ๊ ผักบุ้ง
โอ้ เดี๋ยวกลับมาซื้อผักบุ้ง ลืมเงินจะได้ไหม
อันนี้ 50 เพิ่มบุญ อันนี้ก็ 50
โอเค เดี๋ยวก็จ่ายไหม เอ้ย ท่านเดินยาวเลยเหรอ หรือว่าท่านยังไม่เสร็จ
แม่ เอาที่ขวดน้ำได้ไหม
ตรงไหนมึง นี่คือตลาดยามเช้า ฮะ เดี๋ยวเพิ่นก็มา ฮะ
จ้า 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 ค่ะ ค่ะ ที่ไม่มีถุงเหรอคะ
แต่มันไม่รู้ว่าจับแล้วอะ
นั่งลง
18 ปีแล้วนะ
นี่ก็ในซอยนะ ใส่บาตรแล้วเนาะพี่น้อง เราก็มาซื้อน้ำเต้าหู้นี่ก็ในซอยคนกำลังออกมาซื้อข้าวของกัน คึกคัก นี่ก็เป็นของ ร้านซำ ร้านขายของแห้งเนาะพี่น้อง
เห็นฉันเดินมาถึงนะฉันถึง
ฮะ วอหอถอน ย้ำมาในแม่
ถอนทางออก
<laughs>
ทำงานที่บ้านเขา
โอ้ย
ว่าไงเฮ้ยฉันอยากกินไข่ปิ้ง
เออเอาเลยเออเอาเลย
ไว้ให้ได้วันกิน มานี่ไหม
เออเออเอาวะ
เอาเงินมา หมดแล้วอะ
เอาเบิ่งในกระเป๋า
40 60 100พอดี 100 บาทพอดี
ขายเบิร์ดบอเบิร์ดเหมยพอค่ะ ฮะ
แล้วแต่มือแหละนาย
บ่เหลือ
แล้วแต่มือ
ขายของซุมื้อ
แต่ปกติถามว่าโควิดกับเบิร์ดอยู่เนาะ
ปกติก็เบิดอยู่ดอก
เอามันเปิดนะจัง
บ่เบิดก็ต้องให้เบิดแต่จังสิมีกำไร
อ๋อแมน
<laughs> ประมาณนั้นเลย
ต้องใช้เวลา
เนาะถ้าขายบ่เบิร์ดเฮาก็บ่ได้กำไรเนาะ
จ้า แต่ของเหลือกับมือใดของเหลือก็คือมื้อนั้นอยู่ทุน
สู้ๆ อ๋อ
<laughs> จ้า
สายหัวไปเด้อ
จ้า
<laughs>
เมื่อย
พี่น้อง
เมื่อย
ใส่บาตรได้แล้วกะ
ประมาณนี้
ยากกำลังถ่ายหัวมา ย่อ
เอาได้จับตึกได้
พี่น้องเอ้ย มาใส่บาตรแล้วเนาะ
ก็ไม่เมื่อย เพราะว่าเพิ่นเมากับเขามา
เดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ
อ่ะ
ทุกคน โอ้ย หนูใจ <laughs> ทุกคน หลังจากที่ย่างมาในหน้าปากซอย ในซอยเนาะ มีคนฮู้จัก ก็จะเห็นออนซื้อใบเตย สงสัยแบบว่า ทำไมมึงซื้อกำเล็กจังเลยวะ <laughs> ปล่อยก็ได้
ไม่เคยปฏิเสธของฟรี ไม่เคยปฏิเสธของฟรี เหนื่อย
กำลังเหนื่อย นี่ของกินเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็คือสิบ่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ โอเคพี่น้อง อ่ะ ลาเพิ่น
บ๊ายบายพี่น้อง เมื่อย
กับสบายดี
เอาบุญนำกันเด้อพี่น้อง ไปใส่บาตรก็เอาบุญนำกัน เอาบุญมาฝาก
มื้อนี้เฮาก็ได้บุญทั้งสองต่อเลยเนาะ
แม่น
เห็นบ่ ผลบุญนี่ส่งปุ๊บเลย เห็นบ่ เฮ็ดบุญปั๊บก็เจ้าไถ่ของปุ๊บนี่พี่น้อง
เอาเหรอ
บ่ได้โทรมาจ้ะ บ๊ายบาย พ้อกันในคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ออนนำเด้อ กับสบายดี
ไปใส่บาตร